This suit means something. It's not just protecting your body, it's protecting the universe.
Ready, Captain Lightyear?
Ready as I'll ever be.
To infinity?
And
สวัสดีครับ WorkpointTODAY Play นะครับ ก็ดีเจพุฒนะครับ จาก Disney Pixar Lightyear Buzz Lightyear ครับ
Can you not shout in my ear?
Oh, yeah.
สำหรับพุฒนะครับในเรื่อง Buzz Lightyear นะครับก็พากย์เป็นแมวครับ ในเรื่องก็จะมีหุ่นยนต์แมวครับ ชื่อว่า Sox ครับเป็นแมวตัวสีส้มครับ เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยนะครับของ Buzz Lightyear ในเรื่องครับ ก็เป็นแมวที่มีบุคลิกความเป็นหุ่นยนต์บ้างในบางที แล้วก็มีความขี้เล่นเหมือนแมวปกติทั่วไป แล้วก็จะมีความแบบกวนๆเวลาบัซเขากำลังเครียดๆหรือว่าซีเรียสกับเรื่องงานครับ
Your mission log. I plan to finally finish the mission.
Who are you talking to, Buzz?
No one. Here we go.
ก็กดดันแล้วก็ท้าทายแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราฝันสักวันหนึ่งว่าอยากจะลองทำงานพากย์ดู แล้ววันนี้ดิสนีย์แล้วก็พิกซ่าให้โอกาสเราได้มาพากย์เป็นตัว Sox ใน Buzz Lightyear แล้วเนี่ยนะครับ มันก็เปลี่ยนจากแรงกดดันมาเป็นพลังงานในการที่เราจะพากย์ตัว Sox เนี่ยออกมาให้มันกลมที่สุดให้เหมาะกับ character ของ Sox แล้วก็เวลาอยู่กับบัซให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งพอได้ทำแล้วต้องขอบคุณ ทีมพี่ๆผู้กำกับด้วย แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้การพากย์ของเราเนี่ยมันไหลลื่นแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ยอมรับว่าเป็นการพากย์ครั้งแรก อะไรที่เราแบบอาจจะทำแล้วมันยังไม่ดีอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบบน่ารักมาก แนะนำให้สำหรับนักพากย์มือใหม่ครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าการเป็น Sox ในเรื่องนี้เป็นการพากย์ที่มีความสุขมากครับผมได้ดูใน trailer นะครับ มันก็จะมีประโยคหนึ่งที่บัสแล้วก็ Sox เขาพุ่งขึ้นไปในอวกาศนะครับ แล้วก็ ในตอนพากย์เนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่า บัสผมเหวอเลยที่ได้มากับคุณ อะไรประมาณนี้ฮะครับยินดีด้วยฮะบัส ผมเหวอเลยที่มากับคุณ ตึ๊ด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 สิ่งที่ชอบที่สุดคือผมชอบ moment เวลาที่ Sox กับบัสเขาอยู่ด้วยกันในวันที่เขาทั้งสองคน มีความสุข หรือวันที่เขามีปัญหาหรือต้องไปผจญภัยในอวกาศต้องไปต่อสู้กับตัวร้ายแล้วแบบเวลาสองคนเขาเป็น buddy กันแล้วบัสกับ Sox เขาช่วยเหลือกันมันเป็น moment ที่น่ารักมันเป็นมิตรภาพ มันเป็น มีความเป็นครอบครัว เราก็รู้สึกว่าตอนเราพากย์เราก็รู้สึกอบอุ่นไปกับหลาย ๆ moment ของสองตัวละครนี้ด้วยครับ
You are clear for hyperlaunch. Beep boop, beep boop, beep boop.
Buzz, that was utterly terrifying, and I regret having joined you.
สำหรับ บัซ ไลท์เยียร์นะครับในเรื่องนะครับพุฒก็พากย์เป็นตัว Sox นะครับเป็นครั้งแรกเลยครับสำหรับการพากย์เสียงนะครับก็ใครที่ชื่นชอบ Toy Story นะครับ บัซ ไลท์เยียร์นะครับนี่คือเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นบัสนะฮะที่เป็นของเล่นใน Toy Story นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเห็นว่าเรื่องราวของบัสนะฮะก่อนที่จะเป็น Toy Story เขามีชีวิตยังไงเขาทำอะไรบ้างนะครับก็มาชมกันได้นะครับสำหรับบัซ ไลท์เยียร์ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
Let all the children boogie.